วันพุธที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ก็ได้มีโอกาสไปร่วมสวดมนต์กับคณะสงฆ์อำเภอศรีประจัน โดยมีพระศรีประจันตคณาภิบาล ท่านเป็นหัวหน้าสวดเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะพระครู ปัญญาศาสนธรรมลง แล้วก็หลวงพ่อพระครูกิมหัวได้พระครูใหม่ เมื่อไปเห็นคณะสงฆ์ตั้งใจสวดมนต์ จัดกิจกรรมก็มีความรู้สึกว่าปลื้มใจ เนื่องจากว่ามีผู้ว่าราชการจังหวัดมีหน่วยงานราชการ มาร่วมกันสวด เราก็คิดว่า วันนี้ว่าง แล้วก็อยู่ใกล้สวนโคตรก็เลยไปดูหน่อย ใกล้บ้านน้องสาว ก็คิดว่าคณะสงฆ์อำเภอศรีประจันเขากำหนดให้วัดคลองชะโด เป็นที่สถานที่จัดกิจกรรมแสดงว่า ดีที่สุดเลือกวัดดีที่สุดก็เลยไปดูและไปอนุโมทนากับเพื่อนที่เรียนรุ่นเดียวกันได้ พระครู ได้เลื่อนฐานะเป็นพระครูสัญญาบัตร เมื่อไปเห็นแล้ว ก็เกิดความรู้สึกปลื้มปิติ เนื่องจากว่าไปเห็น ระดับ คณะสงฆ์มีความสามัคคีมากันเต็ม จัดอาสนะเรียบร้อยวัดดูสะอาดปูพรม จัดดอกไม้ เครื่องตั้งเครื่องสักการะบูชาสวยงาม จัดกิจกรรมอย่างดีหน่วยงานราชการก็มาร่วมกันโดยความพร้อมเพรียง หลายคณะด้วยกัน นอกจากนั้นก็ยังเห็นเด็กนักเรียนของโรงเรียน แต่งชุดขาวมาเสิร์ฟน้ำให้ความสะดวก มีอาหารเลี้ยงตลอดงาน ดูแลพระ ดูแลญาติโยม ก็มานึกถึงว่า ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเรานั้นเป็นที่รวมจิตใจ โดยเฉพาะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้น เป็นหนึ่งเดียวมาตลอดพระมหากษัตริย์ช่วยกันสู้รบ เอาประเทศไทยมาให้ลูกหลานเรา โดยใช้ธรรมะของพุทธเจ้าเป็นตัวเชื่อม ให้มีการสวดมนต์ เมื่อจัดให้มีการสวดมนต์เป็นเสียงเดียวกัน เมื่อได้ยินเสียงสวดมนต์โดยความพร้อมเพรียงกันเสียงเดียวกัน ก็มีความรู้สึกว่า พุทธศาสนาหรือประเทศชาติที่มีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย ก็จะต้องอาศัยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน หน่วยงานราชการคณะสงฆ์ ดูแลกันตามอาวุโสตามฐานะ สถานที่ดูร่มรื่น จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ได้ผู้ว่าณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ก็เพิ่งทราบว่าท่านสวดที่ศรีประจันเนี่ยหลายเที่ยวท่านเป็นคนศรีประจัน และท่านก็สังเกตดูการสวดมนต์ของญาติโยมที่มา ในการจัดสวด แต่ละคนก็ตั้งอกตั้งใจสวดแม้แต่ผู้ว่าเหมือนว่าท่านจะสวดได้โดยบทธรรมจักร ท่านดูเป็นบางตอนท่านก็หลับตาสวด เป็นที่น่ายินดี เมื่อคนเราเนี่ยมันมีจิตใจ ผ่องใสด้วย เครื่องฤมนต์ของพระพุทธเจ้าด้วยพระรัตนตรัยเนี่ยทำให้บ้านเมืองเรามีความสงบสุข มีความร่มเย็นจริงๆเทวดาก็รักโดยเฉพาะได้ยินหลวงพ่อ พระศรีประจันตคณาภิบาลท่านพูดเรื่องมนต์ที่สวดแต่ละบทนะมีความหมายอย่างไร ก็ยิ่งทำให้เกิดความปลื้มปิติใจ ให้โยมมีความเข้าใจมากขึ้นในมนต์ของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นการสวดมนต์ ก็จะทำให้หน่วยงานต่างๆแม้แต่พระแม้แต่เด็กหน่วยงานราชการแม้แต่เศรษฐกิจต่างๆก็มีความราบรื่นมีความสามัคคีเรียกว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนต่างๆจะเห็นความเชื่อมต่อของหน่วยงานราชการ ที่มีความพร้อมเพรียงมีความตรงต่อเวลา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน เมื่อเห็นแล้วก็รู้สึกว่า ปลื้มอกปลื้มใจในการต้อนรับทั้งคณะสงฆ์และก็ญาติโยม ก็ขอบคุณคณะสงฆ์อำเภอศรีประจัน ที่อุตส่าห์ไปนั่งแอบสังเกตการดูข้างหลัง ก็นิมนต์ให้ไปนั่งหน้าสุดก็ขอกราบขอบพระคุณ คณะสงฆ์อำเภอศรีประจัน เธอต้องการที่จะไปสวดด้วย ต้องการจะไปดูด้วย สวดแล้วก็เกิดความปลื้มใจปิติใจ เมื่อถ้าบ้านเมืองเรามีการสวดอย่างนี้ ทั่วประเทศหรือสวดทุกๆปีเนี่ยคิดว่า มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมได้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระรัตนตรัย ก็เมื่อก่อนก็ได้ยินเสียงพระสวดแต่เมื่อมาเห็นญาติโยมมาสวดมาปฏิบัติธรรม ก็เห็นว่าความเจริญรุ่งเรืองพุทธศาสนาของเราเนี่ย ไปได้ไกลมากเราอย่าไปคิดว่าไม่มีการปฏิบัติธรรมไม่มีความก้าวหน้า จัดโครงการให้ในหลวง ในแต่ละครั้งก็มีความรู้สึกนี่คือการปฏิบัติธรรม มีการรับศีลมีการสวดมนต์เจริญสติสมาธิภาวนา หรือแม้แต่กระทั่งมาเตรียมตัว ถวายความจงรักภักดีต่อในหลวง นี่ก็ถือว่าทำให้ประเทศชาติร่มเย็นเป็นสุข เป็นการรวม จิตใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคณะสงฆ์ญาติโยม แล้วก็ สถานที่มีความพร้อมทุกอย่าง มีการจัดได้ดีในความรู้สึกของกับผมเอง ก็ขออนุโมทนาคณะสงฆ์แล้วก็ ญาติโยมหน่วยงานราชการแม้แต่เด็กนักเรียน ที่มาร่วมกันด้วยความตั้งอกตั้งใจในการเสิร์ฟน้ำญาติโยมตั้งอกตั้งใจในการสวด ผมเห็นแล้วก็เกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใส โดยเฉพาะนำพระรัตนตรัยมาเป็นที่พึ่งมาเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจ อย่างนี้ประเทศชาติเราก็จะมีความสงบสุขมีความเจริญมีความร่มเย็นขออนุโมทนาทุกๆท่านครับ
ตามเทศบาลตำบลวังว่า วัดคลองชะโดเป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่เมื่อพ.ศ. 2485 ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลวังว่า อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย เริ่มแรกนายกลิ้งนางภูลประทุมและนายหรั่งนางกองบุญเรืองรอดเป็นผู้ถวายที่ดินและริเริ่มก่อสร้างวัดขึ้น ได้ตั้งชื่อวัดตามหมู่บ้านคลองชะโด มีเนื้อที่ตั้งวัด 23 ไร่ 2 งาน 76
ลำดับเจ้าอาวาส1พระอธิการถึก6พระอธิการผิว2พระอธิการหมอน7พระอธิการกกกลปินทุยาโน3พระอธิการเก8พระอธิการบัวรปินทุนอปุยโย4พระอธิการชิ้น9พระครูสุกิจวิบูลย์พระสุทัศน์โอปายิโก5พระอธิการใบ10พระประหลัดกิมหัว